อืมอยู่อยู่ นี่ไง น่าจะเจ็ดขีดได้ครับตัวนี้ สวัสดีครับแขกดอยลอยไปดาวอังคารครับมื้อนี้แขกดอยจะมาล่อปลาช่อนนะครับหรือว่าปลาคอเนี่ยครับหมายหมายรับนะครับผมตอนแลงๆนะครับอ่ะไปลุ้นกันครับว่าจะได้โตบอไปเลย อืมอยู่อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม อืม อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โห ปลาอะไรเอ่ยปลาช่อนครับโอ้โห โอ้โหติด หลุดพอดีครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับโอ้โห นี่ครับ สวยเลยงามเลยครับ ตีไม้แรกลงเลยตรงนี้ครับกัดอยู่ข้างพุ่มนี้เลย น่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะ โอเคครับเยี่ยมครับมันมาครับ แจ๋ว นี่ไง โอ้หลุดครับ อือหือ หลุดครับ แม่กัดอยู่ตรงหน้านี่ครับ ทำไมครับ เสียดายครับ แม่เสียดายจัง โอเคครับเอาใหม่